ท่านผู้ชมเคยรู้สึกเหมือนกันไหมครับว่าพักหลังๆมาเนี่ย Apple ดูจะเงียบๆเหมือนกับว่ายุคทองของพวกเขานั้นมันผ่านไปแล้วหรือเปล่าครับในช่วงเวลาที่หลายคนนั้นกำลังคิดแบบนี้นะครับ Apple นั้นก็ได้จัดงานอีเวนท์ที่ต้องบอกเลยว่ายิ่งใหญ่ที่สุดแห่งปีขึ้นมาครับเพื่อประกาศว่าพวกเขายังไม่ได้ไปไหนสิ่งที่พวกเขาเปิดตัวออกมาก็คือ iPhone 17 ที่ฮือฮาเป็นพิเศษก็คือ iPhone Air ที่บางเฉียบเพียง 5.5 มิลลิเมตรซึ่งถือว่าเป็นโทรศัพท์ที่บางที่สุดเท่าที่ Apple นั้นเคยสร้างมาเลยนะครับและนอกจากนี้ก็ยังมี Apple Watch รุ่นใหม่แล้วก็ AirPods Pro 3 ที่แบบว่าน่าสนใจมากเลยครับเพราะว่าเขาใส่เซ็นเซอร์วัดอัตราการเต้นของหัวใจมาในหูฟังเลยแถมยังบอกไปในด้วยนะครับว่าอาจจะช่วยแปลภาษาได้แบบเรียลไทม์อีกด้วยแต่พอฟังมาถึงตรงนี้แล้วท่านผู้ชมหลายๆท่านนั้นอาจจะกำลังคิดในใจใช่ไหมครับว่าเอ๊ะมันฟังดูคล้ายๆกับงานเปิดตัวของ Apple ตลอด 5 ปีที่ผ่านมาเลยนี่นาแหมถ้าคิดแบบนั้นแล้วก็ต้องบอกเลยนะครับว่าท่านผู้ชมนั้นเดาทางได้แม่นเลยครับและที่สำคัญกว่านั้นเลยก็คือเรื่องราวทั้งหมดนี้น่ะมันอาจจะเป็นเพียงแค่ฉากหน้าที่พยายามจะซ่อนปัญหาที่ใหญ่กว่าเกี่ยวกับสถานการณ์ของ Apple ในปัจจุบันเอาไว้ก็เป็นไปได้นะครับเรามาลองดูรายละเอียดกันสักหน่อยนะครับสำหรับ iPhone 17 แล้วก็เป็นไปตามที่หลายคนคาดการเอาไว้ไม่มีผิดเลยครับคือแบบว่าเร็วขึ้นบางลงและแน่นอนครับว่ากล้องก็ดีขึ้นมันคือการอัปเกรดทีละเล็กทีละน้อยตามสไตล์ที่พวกเราคุ้นเคยกันดีนั่นแหละครับแต่ที่น่าสนใจเลยก็คือเสียงวิจารณ์ที่ไม่ดีต่อดีไซน์ของรุ่นโปรนี่สิครับหลายคนก็บอกว่ามันดูแบบว่าน่าเกลียดไปหน่อยนะด้วยโมดูลกล้องที่แบบว่าใหญ่เบิ้มและด้านหลังที่นูนออกมาบางคนนะครับถึงกับพูดติดตลกเลยนะครับว่าถ้าสตีฟ จ็อบส์ยังอยู่เนี่ยทีมออกแบบชุดนี้ก็อาจจะโดนไล่ออกไปหมดแล้วส่วนสีส้มสว่างตัวใหม่นั้นน่ะมันก็จะให้ความรู้สึกเหมือนกับสินค้าในแคตตาล็อกสมัยยุค 90 เลยครับและสำหรับรุ่น Air ที่ดูเหมือนจะขโมยซีนไปเต็มๆเนี่ยนะครับบางทีมันอาจจะสะท้อนภาพของ Apple ในยุคใหม่ได้ชัดเจนที่สุดเลยก็ว่าได้ครับมันคือนวัตกรรมที่ดูเหมือนจะพยายามอย่างยิ่งยวดที่จะหาปัญหามาแก้ไขให้ได้ผมอยากจะชวนท่านผู้ชมครับลองคิดตามนะครับว่าจะมีสักกี่คนครับที่ตื่นนอนขึ้นมาตอนเช้าแล้วรู้สึกว่าโอ้โหชีวิตของฉันนั้นมันดีขึ้นมามากเลยเนี่ยถ้าโทรศัพท์ของฉันน่ะมันบางลงไปอีกสัก 30% แล้วเจ้า iPhone Air นี่นะครับมันก็บางมากจนน่ากังวลในเรื่องของแบตเตอรี่เลยนะครับซึ่ง Apple น่ะก็พูดถึงประเด็นนี้ผ่านๆโดยบอกว่ามีแบตเตอรี่ที่แบบว่าใช้งานได้ตลอดทั้งวันซึ่งมันก็น้อยกว่า iPhone 16 เล็กน้อยแต่แล้วในอีกไม่กี่นาทีต่อมาพวกเขาก็ประกาศเปิดตัวแบตเตอรี่แพ็คเมกาเซลที่ออกแบบมาสำหรับ iPhone Air โดยเฉพาะในราคาที่แน่นอนครับว่าเราก็จะต้องจ่ายเพิ่มอีก 99 ดอลลาร์หรือราวๆ 3,600 บาทนั่นแหละครับ ขยับมาที่ Apple Watch Series 11 กันบ้างนะครับ แบตเตอรี่เนี่ยใช้งานได้ถึง 24 ชั่วโมง ส่วนรุ่น Ultra ใหม่ก็อยู่ได้นานถึง 42 ชั่วโมง ซึ่งฟังดูเผินๆมันก็เหมือนจะดีนะครับ จนกระทั่งเรานึกไปถึงนาฬิกาอย่าง Garmin ที่เขาใช้กันได้เป็นสัปดาห์สัปดาห์แล้วล่ะก็ โอ้โห การเปรียบเทียบนี้มันอาจจะไม่ยุติธรรมเท่าไหร่ครับ เพราะว่ามันอาจจะเจาะจงตลาดคนละกลุ่มกันนะแต่ถึงอย่างนั้นก็ตามครับ มันก็หมายความว่าท่านผู้ชมเนี่ยยังไม่สามารถที่จะใส่มันไปเดินป่าหรือว่าตั้งแคมป์ในช่วงสุดสัปดาห์กับ Apple Watch โดยไม่ต้องพกพาที่ชาร์จไปด้วยได้อยู่ดีนั่นแหละครับ แต่ทว่าท่ามกลางความวุ่นวายใจในเรื่องของดีไซน์และก็แบตเตอรี่เหล่านี้นะครับ มันก็มีประเด็นที่ใหญ่แล้วก็สำคัญกว่านั้นซ่อนอยู่ครับ ท่านผู้ชมพอจะเดาออกไหมครับว่ามันคือเรื่องอะไรครับ เรื่องนั้นก็คืองานเปิดตัว iPhone ปีนี้นะครับ ปี 2025 นี้นะมันไม่ใช่แค่การเปิดตัวโทรศัพท์รุ่นใหม่ แต่เป็นการต่อสู้เพื่อพิสูจน์ว่า Apple น่ะยังคงเป็นผู้นำในด้านนวัตกรรมของวงการเทคโนโลยีได้อยู่ เพราะว่าสมรภูมิที่แท้จริงในยุคนี้ครับ มันไม่ใช่ความบอบบางของโทรศัพท์อีกต่อไปแล้ว แต่มันคือ AI หรือปัญญาประดิษฐ์ และนี่แหละครับ มันก็คือปัญหาใหญ่ของ Apple เลยทีเดียว ภาคสนามรบตอนนี้ครับบริษัทอย่าง Google Meta แล้วก็ Microsoft พวกเขาก็ต่างเห็นศักยภาพของ AI มาตั้งแต่เนิ่นๆแล้วครับ แล้วก็พากันทุ่มเงินหลายพันล้านดอลลาร์เพื่อพัฒนาโมเดลของตัวเอง Microsoft เองก็จะมี ChatGPT ฝังมาใน Windows และ Office เลยครับ ส่วน Google ก็จะมี Gemini ที่แทรกซึมอยู่ในทุกผลิตภัณฑ์ของเขา ส่วน Llama ของ Meta นั้นก็ได้กลายเป็นหัวใจสำคัญของวงการ AI แบบ Open Source ไปแล้วครับ ในทางตรงกันข้ามแล้วนะครับ มันก็ดูเหมือนกับว่า AI ของ Apple น่ะยังหาทางของตัวเองไม่เจอเลยครับ สิ่งที่เราได้เห็นกันเต็มไปด้วยข้อบกพร่องไม่น่าประทับใจ และถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก ถึงแม้ว่าทิศทางของ AI นั้นมันจะคาดเดาได้ยากก็ตามครับ แต่ลึกๆแล้วอ่ะ Apple ก็อาจจะกำลังเล่นเกมที่ฉลาดกว่า โดยที่พวกเขาครับกำลังรอจังหวะที่มันเหมาะสมอยู่ก็เป็นไปได้ แต่ในแง่ของการสื่อสารกับสาธารณะต้องบอกเลยครับว่าเข้าขั้นหายนะเลยทีเดียว ย้อนกลับไปครับ ในช่วงก่อนงานเปิดตัว iPhone นะครับ Apple เองก็ระมัดระวังตัวมากๆ เกี่ยวกับเรื่องของ AI แล้วก็ชุดซอฟต์แวร์ของ Apple Intelligence ของพวกเขานั่นแหละครับ ซึ่งเอาตามตรงแล้วเนี่ยมันก็มีเหตุผลที่ดีอยู่แล้ว เพราะว่าการอัปเกรดครั้งใหญ่ของ Siri ที่หลายคนคาดหวังว่าจะมาปฏิวัติวงการนี้นะครับ มันถูกเลื่อนออกไปเป็นปี 2026 เลยครับ ตามรายงานของสำนักข่าวบูมเบิร์กนะครับ เหตุผลก็เป็นเพราะว่ามันยังคงมีข้อผิดพลาดมากเกินกว่าที่จะปล่อยออกมาได้ และเมื่อ 3 เดือนก่อนนะครับในงาน WWDC 2020 หัวหน้าฝ่ายซอฟต์แวร์ของ Apple นั้นก็ต้องออกมายอมรับเองเลยครับว่า Siri รูปแบบใหม่ที่ควรจะรู้ใจเรามากขึ้นนั้นน่ะ พวกเขายังคงต้องการเวลาในการพัฒนาเพิ่มเติมครับ หรือจะให้ผมพูดแบบบ้านๆเลยก็คือ มันยังใช้การไม่ได้นั่นแหละครับ และนี่แหละครับ มันก็คืองานเดียวกันกับที่ Apple ครับเคยนำเสนอการอัปเดตครั้งใหญ่ๆของ Apple Intelligence เอาไว้อย่างสวยหรูนะครับ ทั้งการแปลสด แล้วก็เทคโนโลยีใหม่ๆ ที่จะทำให้นักพัฒนานั้นสามารถเข้าถึง AI ของ Apple ได้ง่ายขึ้น พวกเขาครับทำให้มันฟังดูเหมือนกับว่า AI เนี่ยพร้อมแล้วนะสำหรับช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดแต่แล้ว งานเปิดตัว iPhone มันก็กลับเล่าเรื่องราวที่แบบว่าแตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิงซะอย่างนั้นแหละครับ เรื่องนี้ครับทำให้นักวิเคราะห์หลายคนเองครับก็ถึงกับต้องตั้งคำถามเลยนะครับ อย่างคุณเดวิดเฟรียสจาก The Voyager นั้นก็ได้เขียนเอาไว้ก่อนงานจะเริ่มครับว่านี่คืองาน iPhone ดังนั้นน่ะแน่นอนว่า Apple เนี่ยจะต้องพูดถึงอุปกรณ์ใหม่ๆ แต่ในขณะเดียวกันแล้ว มันก็เป็นช่วงเวลาที่ Apple น่ะจะได้สื่อสารกับคนหมู่มากที่สุดแห่งปี บริษัทจะพูดถึงอนาคตของ AI หรือไม่ หรือจะพูดถึงความเป็นส่วนตัวหรือเปล่า ปรากฏนะครับว่า Apple น่ะไม่ได้อธิบายอะไรเลยครับ แต่กลับเลือกที่จะกลบเกลื่อนคำวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับกลยุทธ์ AI ของตัวเองไปอย่างเงียบๆในขณะที่ Google Microsoft Meta จัดงานโดยมี AI เป็นพระเอกครับ Apple น่ะกลับใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการพูดถึงเรื่องเดิมๆ คือการอัปเกรดฮาร์ดแวร์พวกเขาครับเอ่ยคำว่า Apple Intelligence แค่ประมาณ 3 ครั้งเท่านั้น และนั่นแหละครับเป็นเพียงแค่การพูดผ่านๆเท่านั้นครับ ตอนที่นำเสนอฟีเจอร์ของ AirPods Pro 3 ส่วนคำว่า Siri ท่านผู้ชมเชื่อไหมครับว่ามันไม่ได้ถูกเอ่ยถึงเลยแม้แต่ครั้งเดียวครับท่านผู้ชมครับ เรื่องนี้เนี่ยมันไม่ได้มีแค่พวกเราที่รู้สึกนะครับ แต่นักวิเคราะห์หลายคนเขาก็เริ่มมองเห็นสัญญาณนี้มาตั้งแต่ไกลแล้วครับอย่างคุณปีเตอร์แอนเดอร์สันจากบริษัทจัดการกองทุนแห่งหนึ่งที่บอกกับ CNBC นะครับว่าเขารู้สึกผิดหวังกับสิ่งที่ Apple ขาดความใส่ใจในด้านซอฟต์แวร์และปัญญาประดิษฐ์เขาเองก็ได้ถามคำถามที่เรียบง่ายแต่ตรงจุดที่สุดเลยนะครับว่า Siri อยู่ที่ไหนนะครับ Where is Siri ในขณะที่โลกของ AI ครับกำลังก้าวไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว Apple เนี่ยกลับดูเหมือนจะยืนอยู่ข้างหลังอย่างเห็นได้ชัดเลยครับ ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อนะครับ เมื่อเราลองย้อนนึกกลับไปครับ Apple เนี่ยพวกเขาเคยเป็นบริษัทแห่งการปฏิวัติมาโดยตลอด ไม่ว่าจะเป็น iPod iPhone หรือว่า Apple Store แต่ละอย่างน่ะไม่เพียงแต่เปลี่ยนผลิตภัณฑ์แต่เปลี่ยนนวัตกรรมการใช้ชีวิตของเราไปเลยด้วยซ้ำพวกเขาเคยเป็นบริษัทที่ทุกคนครับเฝ้ารอสิ่งใหม่ๆที่มันยิ่งใหญ่อยู่เสมอ แต่พอมาถึงยุคตื่นทองของ AI ครับ Apple น่ะกลับหายไปจากสารระบบเลยครับ ในขณะที่คู่แข่งเขาทุ่มเงินมหาศาลเพื่อพัฒนา AI แต่ Apple น่ะยังคงพยายามทำให้ Siri ทำงานได้ดีขึ้น ซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่พวกเขาพยายามทำมา 10 กว่าปีแล้ว แต่ผลลัพธ์ก็อย่างที่เราเห็นกันได้เลยครับ ประวัติที่ผ่านมามันก็ไม่ได้ช่วยให้สบายใจขึ้นเลยนะครับ เพราะว่าพอฟีเจอร์ Apple Intelligence นั้นเริ่มเปิดให้ใช้จริง ๆ แล้วก็ปัญหาก็เกิดขึ้นทันที แถมยังเป็นปัญหาที่แบบว่าค่อนข้างน่าอายอยู่นะครับอย่างฟีเจอร์สรุปข้อมูลเนี่ยถึงขั้นกุเรื่องขึ้นมาเองโดยบอกผิดๆเลยครับว่าราฟาเอล นาดาลนักเทนนิสชื่อดังนะครับออกมาเปิดเผยว่าเขาอะ
พูดก็โดนเซ็นเซอร์
หรือแม้กระทั่งครับบอกว่าตัวละครลุยจิในเกมมาริโอนะครับเขาแบบว่า
พูดก็โดนเซ็นเซอร์
โอ้โห เรื่องนี้เนี่ยทำเอาสื่ออย่าง BBC เนี่ยนะครับก็ต้องรีบออกมาแก้ไขข้อมูลเลยทีเดียวครับสำหรับบริษัทที่ขายภาพลักษณ์ในเรื่องของความเนียบและความน่าเชื่อถืออย่าง Apple ข้อผิดพลาดแบบนี้เนี่ยมันถือเป็นเรื่องที่แบบว่าน่าอับอายอย่างยิ่ง จนต้องรีบปิดฟีเจอร์นั้นไปเลยทีเดียวครับ ทีนี้สิ่งที่ท่านผู้ชมต้องทำความเข้าใจเกี่ยวกับ AI ของ Apple ก็คือ มันเป็นระบบไฮบริดครับ ซึ่งมันเป็นลูกผสม มันเป็นเส้นทางที่แตกต่างจากบริษัทเทคโนโลยีอื่นๆอย่างสิ้นเชิงครับ และก็แบบว่าไม่ได้แตกต่างในทางที่ดีเสมอไปนะครับ คืออธิบายง่ายๆนะครับ แบบว่าโดยส่วนใหญ่แล้วนะ Apple Intelligence เนี่ยจะทำงานบนโมเดลของ Apple เอง โดยเวอร์ชันเล็กๆ จะอยู่บน iPhone ของเราโดยตรงครับ เพื่อจัดการงานง่ายๆ อย่างเช่น การเรียบเรียงประโยค ส่วนงานที่ซับซ้อนมากขึ้นเนี่ยครับ มันก็จะถูกส่งไปประมวลผลบนเซิร์ฟเวอร์ของ Apple ซึ่งออกแบบมาให้มีความเป็นส่วนตัวสูง แม้ว่า Apple นะครับจะมองไม่เห็นข้อมูลของเรา ฟังเผินๆก็ดูดีเลยใช่ไหมครับ แต่ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับท่านผู้ชม Apple น่ะยังได้สร้างส่วนขยายของ ChatGPT เข้าไปในระบบตัวเองด้วย เพราะว่าโมเดลของ Apple เองครับยังมีความสามารถห่างไกลจาก ChatGPT อยู่มาก ดังนั้นนะครับ ถ้าเราต้องการสั่งงานอะไรที่มันซับซ้อน Siri ก็จะส่งคำสั่งของเราต่อไปยัง OpenAI และการนำ ChatGPT เข้ามาเกี่ยวดองหนองยุ่งเนี่ยนะครับมันเลยทำให้เกิดความไม่พอใจอย่างรุนแรง แล้วมันก็แย่ซะจนหลังจากประกาศเรื่องนี้ไปครับราคาหุ้นของ Apple เนี่ยถึงกับร่วงลงมาเลยทีเดียวครับ เพราะว่าบริษัทที่สร้างอาณาจักรขึ้นมา บนคำมั่นสัญญาว่าจะปกป้องข้อมูลของเราอย่างดีที่สุดตอนนี้เนี่ยกลับต้องพึ่งพาบริษัทอื่นมาจัดการข้อมูลให้ แม้จะมีการรับประกันมากมาย แต่มันก็ยากที่จะเชื่อใจได้สนิทใช่ไหมครับ เพราะเราก็ต่างรู้ดีครับว่าบริษัทเทคโนโลยีเนี่ยก็ต่างมีวิธีอันฉลาดแล้วก็ซับซ้อนในการเข้าถึงข้อมูลของเราอยู่อย่างสม่ำเสมอ ดังนั้นครับเมื่อ Apple เนี่ยซึ่งชูในเรื่องของความเป็นส่วนตัวมาโดยตลอดครับกับส่งมอบสมองส่วนหนึ่งของ AI ให้กับบริษัทภายนอก มันก็เลยได้ทิ้งความคับข้องใจให้กับผู้คนมากมายเลยทีเดียวครับท่านผู้ชมครับเมื่อปีที่แล้วเนี่ยนะครับแม้แต่อีลอน มัสก์เองก็ยังออกมาแสดงความคิดเห็นในเรื่องนี้เลยนะครับเขาบอกว่ามันเป็นความเสี่ยงด้านความปลอดภัยอย่างยิ่งเลย และผู้ใช้ Apple เนี่ยกำลังถูกหักหลังเขากล่าวนะครับว่ามันเป็นเรื่องไร้สาระมากที่ Apple น่ะไม่ฉลาดพอจะสร้าง AI ของตัวเอง แต่กลับคิดว่าตัวเองสามารถรับประกันได้ว่า OpenAI จะปกป้องข้อมูลของลูกค้าได้ ทั้งหมดนี้นะครับหมายความว่าอะไรครับ มันหมายความว่า Apple นะครับไม่ได้เป็นเจ้าของเทคโนโลยี AI ของตัวเองทั้งหมดครับ ซึ่งมันแตกต่างจากคู่แข่งโดยสิ้นเชิง พวกเขาควบคุมทิศทางการพัฒนาของเทคโนโลยีที่สำคัญที่สุดในยุคนี้ได้น้อยลง ทั้งที่ การทำทุกอย่างภายในบริษัทของตัวเอง มันคือจุดแข็งหลักของ Apple มาโดยตลอดหลายปีครับ แต่มันก็ชัดเจนแล้วล่ะครับว่าพวกเขาอะเริ่มแบบว่าไม่มีทางเลือกอื่นแล้ว ซึ่งมันก็เป็นสัญญาณที่น่ากังวลมากๆเลยนะครับสำหรับผู้ถือหุ้นและในเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานี่เองครับ มักเองก็ได้ยื่นฟ้องทั้ง OpenAI แล้วก็ Apple ครับ โดยกล่าวหาว่าการร่วมมือกันครั้งนี้เนี่ยมันเป็นการทำลายการแข่งขันแล้วก็ความไว้วางใจ ซึ่งทำให้ Apple แล้วก็ OpenAI ที่มี Microsoft หนุนหลังอยู่นะครับ ถูกมัดรวมกันด้วยในคดีความนี่แหละครับ มันคือจุดอ่อนที่ใหญ่หลวงสำหรับ Apple และอาจจะกลายเป็นการตัดสินใจที่เลวร้ายที่สุดของทิม คุกเลยก็เป็นไปได้ครับ เรื่องราวก็ยังไม่จบเท่านั้นนะครับท่านผู้ชม มันยังมีเรื่องที่แบบว่าเลวร้ายยิ่งกว่านั้นซ่อนอยู่อีกครับ เพียงไม่กี่วันก่อนงานเปิดตัว iPhone ครับ ก็มีนักเขียน 2 คนได้ยื่นฟ้องร้องเรื่องลิขสิทธิ์ต่อ Apple โดยอ้างว่าบริษัทนะครับแอบนำหนังสือของพวกเขาไปใช้ฝึกฝนโมเดล AI อย่างผิดกฎหมาย โดยไม่ได้ขออนุญาตหรือว่าจ่ายเงินค่าลิขสิทธิ์เลยแม้แต่บาทเดียวครับ ข้อกล่าวหานี้นะครับมันก็เลยสวนทางกับภาพลักษณ์ที่ Apple เนี่ยพยายามจะสร้างมาตลอดเลยครับว่าพวกเขาอะพัฒนา AI อย่างมีจริยธรรม และรับผิดชอบมากกว่าคู่แข่ง แต่คดีความนี้นะครับมันกลับถูกวาดภาพให้แตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิงเลยครับท่านผู้ชมเห็นปัญหาที่แทบจะหาทางออกไม่ได้ตรงนี้ไหมครับ แบรนด์ของ Apple ทั้งหมดขึ้นอยู่กับการที่ผู้คนมองว่าพวกเขาอะมีจริยธรรมมากกว่า แต่การจะสร้าง AI ให้เก่งพอที่จะแข่งขันได้น่ะมันก็ต้องใช้วิธีรวบรวมข้อมูลเชิงรุกแบบเดียวกับที่ Apple นะครับเคยออกมาประณามหรือออกมาต่อต้านนั่นแหละครับ และผลลัพธ์ของปัญหาทั้งหมดนี้ก็คือ Apple ที่เคยเป็นศูนย์กลางของทุกสิ่งทุกอย่างตอนนี้เนี่ยกลับดูเงียบเหงาไปเลยครับ หุ้นของพวกเขาก็เริ่มแบบว่าดูนิ่งสนิทไปแล้ว ดูเหมือนไม่มีใครพูดถึงบริษัทนี้อีกต่อไป iPhone 17 เองก็ดูน่าเบื่อ ส่วน Siri ที่เคยถูกมองว่าล้ำสมัยตอนนี้ครับกลับดูล้าหลังไปเลย เมื่อเราครับเอาไปเทียบกับ GPT หรือว่า Gemini ของ Google และอย่างที่เราได้เห็นกันนั่นแหละครับ Apple Intelligence เนี่ยก็ยังไม่ได้มอบอะไรที่แบบว่าน่าตื่นเต้นให้กับเราเลยครับทั้งๆที่ตอนนี้เนี่ยมันก็เริ่มเข้าสู่ช่วงปลายปี 2025 หรือว่า 3 ปี หลังจากที่โลกครับได้รู้จัก ChatGPT แล้วนะครับ และนี่ก็คือจุดที่น่าสนใจที่สุดเลยครับท่านผู้ชมเพราะว่ามันดูเหมือนกับว่าหลักการที่เคยทำให้ Apple ยิ่งใหญ่ มันกำลังจะกลายเป็นสิ่งที่ฉุดรั้งพวกเขาเอาไว้เสียเอง ในโลกของ AI ที่เน้นความเร็วและการทดลอง วัฒนธรรมแห่งความลับของ Apple ที่เคยเป็นจุดแข็งตอนนี้นะครับกลับกลายเป็นจุดอ่อนไปซะแล้วท่านผู้ชมลองนึกภาพตามผมนะครับ Apple อ่ะเป็นเหมือนกับป้อมปราการมาโดยตลอดครับ พัฒนาผลิตภัณฑ์อย่างเงียบๆซึ่งในยุคของฮาร์ดแวร์เนี่ยมันก็ได้ผลดีมากครับ มันช่วยสร้างความตื่นเต้น และทำให้ผู้คนครับ เชื่อใจว่าของที่ออกมาจาก Apple นั้นน่ะมันจะต้องสมบูรณ์แบบเสมอ แต่ในโลกของ AI ก็ไม่ได้ให้รางวัลกับความลับแบบนั้นหรอกครับ ความเงียบของ Apple อ่ะมันไม่ได้ทำให้พวกเขาครับ ดูลึกลับอีกต่อไปแล้ว แต่มันทำให้พวกเขาครับ ดูเหมือนกับว่า กำลังล้าหลังแล้วก็ไม่สำคัญเลย ผลที่ตามมาก็คือ นักวิจัย AI เก่งๆ หลายคนของ Apple ถูกบริษัทคู่แข่งครับดึงตัวไปแล้ว เพราะว่าสำหรับคนเก่งๆที่มีความทะเยอทะยานนะครับทำไมต้องใช้เวลาหลายปีทำงานในเงามืดกันล่ะ กับโปรเจกต์ที่แบบว่าโลกอาจจะไม่เคยได้เห็นเลยด้วยซ้ำแต่ท่านผู้ชมครับยังมีอีกเหตุผลที่ใหญ่มากๆที่ทำให้ Apple นั้นขยับตัวได้ช้า และเหตุผลนั้นก็คือผลิตภัณฑ์ที่ประสบความสำเร็จที่สุดของพวกเขานั่นเองครับ iPhone สำหรับความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ของ iPhone เนี่ยนะครับ มันก็ได้กลายเป็นเหมือนกับกับดักของอนาคตของ Apple ไปเสียแล้วครับ เมื่อเมื่อไหร่ครับถูกสร้างขึ้นรอบผลิตภัณฑ์เพียงแค่ชิ้นเดียว การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่น่ะมันจึงเป็นเรื่องที่แบบว่าเสี่ยงมากๆ การอัปเกรดทีละเล็กทีละน้อยจึงกลายเป็นความจำเป็นทางการเงินไปซะแล้วครับท่านผู้ชม Apple นะครับฝึกให้นักลงทุนคาดหวังการเติบโตที่มั่นคงและก็คาดเดาได้ iPhone ใหม่ทุกเดือนกันยายนที่เร็วขึ้นนิดหน่อย บางลงนิดหน่อย กล้องดีขึ้นนิดหน่อย มันคือการปรับปรุงเล็กๆน้อยๆที่ถูกโฆษณาเกินจริงเพื่อขายโทรศัพท์ให้ได้มากขึ้นครับ ในอดีตวิธีนี้เนี่ยมันก็ได้ผลมาตลอดนั่นแหละครับ แต่ในวันนี้ครับ วันที่สมรภูมิใหม่ของวงการเทคโนโลยี มันได้ย้ายไปอยู่ที่ AI แล้วก็ดูเหมือนกับว่าแทบจะไม่มีใครสนใจ iPhone 17 อีกต่อไปแล้ว ในขณะที่คู่แข่งครับสามารถทุ่มเงินมหาศาลกับ AI ได้ แต่ Apple เนี่ยกลับถูกขังอยู่ในวงจรความสำเร็จของตัวเอง พวกเขาครับไม่สามารถเสี่ยงที่จะทำลายห่านทองคำของตัวเองได้ง่าย ๆ ครับ แต่จะเป็นอย่างไรครับท่านผู้ชมถ้าทั้งหมดที่ผมเล่ามานี้เนี่ยมันคือสิ่งที่ Apple เนี่ยครับตั้งใจทำให้มันเกิดขึ้นล่ะ แล้วจะเป็นยังไงนะครับ ถ้าจริง ๆ แล้วApple กำลังจงใจถอยห่างครับจากการแข่งขันในด้าน AI โดยเป็นส่วนหนึ่งของกลยุทธ์ที่ลึกซึ้งกว่านั้นแหละครับท่านผู้ชมจะเห็นได้นะครับว่า Apple น่ะดำเนินงานภายใต้ปรัชญาคุณภาพเหนือความเร็วมาโดยตลอดครับ พวกเขาแทบจะไม่เคยเป็นคนแรกที่เปิดตัวอะไรใหม่ๆเลยครับ พวกเขาปล่อยให้คนอื่นทำงานนำทางไปโดยตลอด เรียนรู้จากความผิดพลาดของคู่แข่ง แล้วจึงเข้ามาตลบหลังครับ แต่เข้ามาอย่างดีที่สุด พวกเขาครับทำแบบนี้กับทั้ง iPod iPhone แล้วก็ AirPods ครับ ดังนั้นครับคำถามก็คือการที่ Apple ดูเหมือนจะช้าในเรื่องของ AI นั้นน่ะมันเป็นความล้มเหลว หรือเป็นเพียงแค่การทำตามปรัชญาดั้งเดิมที่เคยทำให้พวกเขาครับประสบความสำเร็จมาแล้วกันแน่นะครับทิม คุกเองก็ได้พูดชัดเจนเลยนะครับว่า Apple เนี่ยจะไม่รีบร้อน แต่จะรอเขานะครับกล่าวว่ามันสำคัญมากที่จะต้องรอบคอบและไตร่ตรองอย่างดี โดยเน้นไปที่ความอดทนและความแม่นยำมากกว่าการทำตามกระแส และบางทีครับเขาอาจจะมีเหตุผลก็เป็นไปได้นะครับ จะเป็นยังไงนะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดว่า Apple ไม่ได้ช้าแต่กำลังระมัดระวัง จะเป็นยังไงครับถ้าเกิดว่าพวกเขากำลังรอดูอยู่ เพราะว่าพวกเขาครับเห็นในสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็น และนั่นก็คือ Generative AI หรือว่าการพัฒนา AI ครับมันอาจจะเป็นแค่ฟองสบู่ ไม่ใช่การปฏิวัติที่แท้จริง แล้วจะเป็นยังไงนะครับ ถ้าเกิดว่ากลยุทธ์ที่แท้จริงของ Apple นั้นคือการนั่งรอดูให้ฟองสบู่ลูกนี้ครับมันแตกไปเองท่านผู้ชมครับปรากฏการณ์ที่กระแสความคลั่งไคล้แล้วก็เก็งกำไร มันผลักดันราคาให้สูงเกินมูลค่าที่แท้จริงไปมากนี่นะครับ มันเคยเกิดขึ้นมาแล้วหลายครั้งในประวัติศาสตร์นะครับ ย้อนกลับไปในยุคฟองสบู่ดอกทิวลิปมาจนถึงยุคของฟองสบู่ .com หรือถ้าให้ใกล้ตัวเข้ามาหน่อยก็เรื่องของ NFT ครับ มีเงินมหาศาลเลยนะครับที่ไหลเข้าไปในตลาด แล้วสุดท้ายเนี่ยก็ถูกดึงออกไปอย่างรวดเร็ว ทิ้งไว้แต่ภาวะเศรษฐกิจถดถอย และสัญลักษณ์สำคัญที่บอกว่าฟองสบู่ใกล้จะแตกก็คือ เมื่อเทคโนโลยีเนี่ยครับมันเริ่มจะไม่ทำได้ตามอย่างที่เคยโฆษณาเอาไว้แล้วครับ ซึ่งเราก็เริ่มเห็นสัญญาณแบบนี้กับ AI มาบ้างแล้วใช่ไหมครับ เรื่องนี้ครับ Apple เขาก็จะรู้ดีที่สุดเลยครับ เพราะว่าล่าสุดเนี่ยเขาได้เปิดเผยครับ มันเป็นงานวิจัยชิ้นหนึ่งครับ ที่แบบว่าค่อนข้างจะสะเทือนวงการของ AI กันเลยทีเดียว งานวิจัยชิ้นนี้ครับเป็นเหมือนกับการสาดน้ำเย็นจัดๆเลยนะครับ ใส่ความเชื่อที่บอกว่าโมเดลภาษาขนาดใหญ่หรือว่า LLM เนี่ยมันฉลาดจริงๆ นักวิจัยของ Apple ครับก็ได้ลองนำโมเดลชั้นนำทั้งหมดไม่ว่าจะเป็น ChatGPT Gemini ของ Google Llama 3 ของ Meta ครับมาทดสอบแก้ปริศนาตรรกะง่ายๆนะครับ ผลที่ออกมาคืออะไรรู้ไหมครับ โมเดล AI เทพๆเหล่านี้เนี่ยกลับใช้เหตุผลไม่ได้เลยครับ คือมันค้างมันยอมแพ้แล้วมันก็ไม่สามารถทำตามขั้นตอนพื้นฐานได้เลยด้วยซ้ำนี่นะอาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้ Apple ครับมองว่าถ้าเราครับลองลอกเปลือกความตื่นเต้นแล้วก็การตลาดสวยๆพวกนี้ออกมานะครับ สิ่งที่อยู่ข้างในเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ความฉลาดที่แท้จริง แต่มันเป็นเหมือนกับภาพลวงตาที่ซับซ้อนมากๆ ซึ่งมันพร้อมที่จะพังทลายลงมาทันทีครับที่เราขอให้มันคิดแบบจริงๆจังๆขึ้นมา แล้วรอยร้าวที่ว่านี้ครับเราก็เริ่มเห็นมันเกิดขึ้นทั่วทั้งวงการ AI แล้วจริงๆนะครับ อย่างเรื่องล่าสุดเลยก็คือตอนที่ OpenAI ครับเปิดตัวโมเดลใหม่อย่าง ChatGPT 5 แหมก่อนเปิดตัวเนี่ยถูกโปรโมทอย่างหนักหนาเลยนะครับ ว่าจะเป็นการก้าวกระโดดครั้งสำคัญสำหรับความฉลาด แต่ปรากฏว่าพอเปิดตัวออกมาจริงๆแล้วนะครับท่านผู้ชม กระแสในอินเทอร์เน็ตเนี่ยถล่มทลายเลยครับไปในทางตรงกันข้ามครับท่านผู้ชม มีแต่คนบ่นครับว่ามันแย่ไม่เสถียรแล้วก็ให้ความรู้สึกแบบว่าเย็นชาไร้อารมณ์มากยิ่งขึ้น จนถึงขั้นทำให้มีคนหลายพันคนครับไปลงชื่อเรียกร้องให้นำ ChatGPT 4 น่ะกลับมาใช้งานอีกครั้งครับ แล้วภายในไม่กี่วัน OpenAI นะครับก็ต้องยอมถอยนำเวอร์ชั่นเก่าครับกลับขึ้นมาจริงๆ และแม้แต่ตัว CEO อย่างแซม อัลต์แมนเองก็ยังต้องออกมายอมรับว่าบริษัททำผิดพลาดไปแล้ว ส่วนข้อแก้ตัวของเขานั้นมันก็น่าสนใจนะครับเขาบอกว่า OpenAI น่ะแค่ต้องการเงินทุนเพิ่ม แล้วโมเดลเนี่ยมันจะดีขึ้นเอง ถ้าเกิดว่ามีศูนย์ข้อมูลมากกว่านี้แหมซึ่งมันก็เป็นมุกคลาสสิกของวงการ AI เขาเลยนะครับที่สำคัญเลยก็คือ ต่อให้รายได้น่ะมันจะพุ่งสูงแค่ไหนก็ตามครับ OpenAI น่ะก็ยังไม่สามารถทำกำไรได้เลยนะครับ ยังคงขาดทุนปีละ หลายพันล้านดอลลาร์ ซึ่งนี่นะครับมันก็เป็นอีกหนึ่งสัญญาณใหญ่เลยนะครับว่า AI น่ะอาจจะกำลังเป็นแค่ฟองสบู่ก็เป็นไปได้นะท่านผู้ชมลองนึกภาพตามนะครับ มีเงินหลายพันล้านดอลลาร์เลย ถูกทุ่มเข้าไปในบริษัท AI โดยยังไม่มีอะไรมาพิสูจน์ได้เลยครับว่าบริษัทเหล่านี้น่ะจะสามารถทำกำไรได้จริง ๆ ตอนนี้ครับมันยังเป็นเรื่องของการเก็งกำไรล้วนๆเลยครับ แล้วมันก็ไม่ใช่แค่ OpenAI นะครับที่เจอเข้ากับปัญหานี้ ไม่กี่สัปดาห์ก่อนหน้านี้ สถาบันอย่าง MIT ก็ได้ตีพิมพ์ผลการศึกษาที่แบบว่าน่าตกใจมากๆเลยครับ พวกเขาพบว่า 95%ของความพยายามที่บริษัทต่างๆ ครับนำ Generative AI ไปใช้นั้นมันก็ล้มเหลวโดยสิ้นเชิงซะอย่างนั้นเลยครับ และพอข่าวนี้ออกมาเป็นยังไงรู้ไหมครับ นักลงทุนก็เริ่มเทขายหุ้น tech กันยกใหญ่เลยทีเดียวทำเอาข้อมูลค้าตลาดของดัชนี S&P 500 นี่นะครับ มันหายวับไปถึง 1 ล้านล้านดอลลาร์ หรือถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ราวๆ 3.7 ล้านล้านบาท โอ้โห มหาศาลปานนั้นเลยครับท่านผู้ชม แล้วถ้าเราครับลองไปดูที่บริษัทอื่นๆนะครับ อย่าง Stability AI ที่เคยถูกยกให้เป็นยูนิคอร์นนะครับ ก็เผาเงินไปหลายล้านทุกเดือนโดยที่ยังไม่มีผลงานเป็นชิ้นเป็นอัน Inflection AI ก็เปิดตัวมาพร้อมกับเงินทุนพันล้านดอลลาร์ แต่ไม่ถึงปีก็แทบล้มละลาย และแม้แต่ Anthropic ครับ ก็ยังต้องใช้เงินหลายร้อยล้านต่อปีครับ แค่เพื่อทำให้เซิร์ฟเวอร์ของพวกเขาเน่ะทำงานต่อไปได้ ลองคิดดูดิครับว่าบริษัทนี้เนี่ยมีมูลค่าเกือบ 20,000 ล้านดอลลาร์เลยนะครับ สิ่งเหล่านี้น่ะมันไม่ใช่ปัญหาของเทคโนโลยีที่แข็งแกร่งแล้วก็พร้อมจะเปลี่ยนแปลงโลกเลยนะครับ แต่มันคือสัญญาณของอุตสาหกรรมที่ถูกขับเคลื่อนด้วยกระแสความตื่นเต้นของนักลงทุนเสียมากกว่า สถานการณ์นี้เนี่ยมันก็ทำให้นักวิเคราะห์จาก Wall Street คนหนึ่งครับเขียนบทความไว้อย่างน่าขนลุกเลยครับ เขาบอกว่าความแตกต่างระหว่างฟองสบู่ไอทีในยุค 90 กับฟองสบู่ AI ในยุคปัจจุบันก็คือ 10 บริษัท tech ที่ใหญ่ที่สุดในวันนี้ มีมูลค่าสูงเกินจริง มากกว่าตอนยุค 90 เสียอีก ดังนั้นนะครับท่านผู้ชม ในขณะที่เราครับอาจจะมองว่าการที่ Apple ดูเหมือนจะยังไม่มีนวัตกรรมด้าน AI ที่โดดเด่นออกมานั้นมันเป็นความผิดพลาดครั้งใหญ่ของบริษัท แต่ปัญหาที่แท้จริงนั้นมันอาจจะใหญ่กว่านั้นเยอะเลยนะครับ ความจริงก็คือตอนนี้ครับอุตสาหกรรมเทคโนโลยีทั้งหมดเนี่ยกำลังเดิมพันครั้งใหญ่ไปกับ AI มันคือสมรภูมิใหม่ของบริษัท Big Tech เลยครับ และยังไม่มีใครเลยนะ ที่จะสามารถบอกได้เลยว่าจริง ๆ แล้วอนาคตของพวกมันจะเป็นยังไงกันแน่ งานเปิดตัว iPhone ครั้งล่าสุด มันก็เป็นเพียงแค่ภาพสะท้อน ที่ทำให้เราครับได้เห็นถึงทางสองแพร่ง ที่อุตสาหกรรมเทคโนโลยีกำลังเผชิญอยู่เท่านั้นเองครับท่านผู้ชมก็ลองเอาไปคิดดูนะครับว่าท่านผู้ชมน่ะจะเลือกลงทุนใน AI อย่างเต็มตัวเลยไหมจะขับเคลื่อนมันลงไปเลยไหมหรือว่าจะรอดูก่อนเอา ช้าๆแต่ชัวร์ดีไหมมันอาจจะไม่มีคำตอบที่ถูกหรือผิดในเรื่องนี้หรอกครับไม่ว่า Apple เนี่ยกำลังจะต้อนตัวเองจนจนมุมหรือจริงๆแล้วอ่ะกำลังเดินหมากได้ถูกต้องที่พยายามครับจะหลีกเลี่ยงความเสี่ยงจากกระแส AI ที่ยังไม่แน่นอนแบบนี้นะครับมันก็มีเพียงเวลานี้เท่านั้นนะครับที่จะเป็นเครื่องพิสูจน์แต่ที่แน่ๆครับก็คือการเดิมพันครั้งนี้เนี่ยมันสูงลิบลิ่วมากจริงๆครับขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ร่วมเดินทางมาตลอดทั้งคลิปนี้เลยเหนือสิ่งอื่นใดแล้วก็ถ้าคิดสิ่งไหนแล้วไม่เบียดเบียนผู้อื่นนั้นก็ขอให้สมปรารถนาครับขอให้ท่านผู้ชมนั้นมีร่างกายและสุขภาพที่แข็งแรงนะครับอยู่รับชมคลิปของผมไปนานๆแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ